คลิปนี้ก็จะยิงฝาหลัง iPhone 11 นะครับผม เราจะใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับในการยิงเลเซอร์นำฝาหลังที่แตกออกแล้วก็เปลี่ยนฝาใหม่เข้าไปครับผม ง่ายนิดเดียวเดี๋ยวอ่าดูคลิปเลยครับผม เสร็จแล้วนะครับผม เลเซอร์จะเข้าไปทำลายกาวด้านในนะครับ ที่เหลือเราก็จะเคาะเอากระจกออก โอเค
เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนฝาหลัง iPhone 11 นะครับ ฝาหลังเดิมมาแตกนะครับ เราใช้วิธียิงเลเซอร์ แกะตัวเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนฝาใหม่เข้าไปนะครับ ก็สวยงามครับเรียบเนียนเลยนะครับดูจากขอบได้นะครับ แล้วก็เช็คที่บริเวณกล้องได้นะครับ หลายท่านจะกังวลว่ากล้องจะสนิทไหมครับ ก็สนิทสวยงามนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนฝาหลังนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ทางไลน์ทาง inbox นะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ。